โอเคนะครับ เราจะมาเริ่ม การ รับลูกค้าการขายพื้นฐานครับยกตัวอย่างอันนี้เอาสั้นๆง่ายๆวิธีการขาย เริ่มจากอันนี้คือตัวอย่างนะครับเนี่ยถ้าเกิดมีลูกค้ารับมานะครับจะมีซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือช่วงนี้ ก็จะเป็นลูกค้าเวลาทักมา สีต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นสี ของคนที่ รับลูกค้าไว้ สมมติอันนี้ที่ผมคุยอยู่นะฮะที่เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมคุยอยู่ มาเลอร์เวอร์เนอร์นะครับเวอร์เนอร์มาเลอร์ สวัสดีครับสนใจครับรับลูกค้าทักมาเสร็จปุ๊บ อันดับแรกให้เราเพิ่มแท็กก่อนนะ กดเพิ่มแท็กนี้ก่อน เพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยคนนี้ฉันรับนะอันนี้คือ MAM นะครับกดรับ ปั๊บ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแท็กตอนแรกไม่มีนะฮะตอนแรกไม่มีตอนแรกจะเป็นเฉยๆไม่มีอะไรเป็นชื่อลูกค้าเฉย พอเราเพิ่มแท็กปั๊บ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ MAM MAM จะสังเกตนะครับว่าคนนี้ลูกค้าใหม่ ยังไม่มีรายชื่อยังไม่มีข้อมูลการติดต่ออะไรเลย เนาะ อันดับแรกเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรกับขวามือนะฮะเราไอ้เปิดบิลนี่อย่าเพิ่งเปิดบิลนะฮะ รับลูกค้าใหม่มาเสร็จปุ๊บ ทักติดแท็กเสร็จแล้วปุ๊บ auto message ก็จะทักขึ้นมา ลูกค้าก็จะแนบรูปมาว่าสนใจสินค้ารุ่นนี้นะ นี่ อ๋อกางเกง948ฟองน้ำ GSS SX S19 Black อะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยมันจะมีรหัสอยู่ ปุ๊บ ลูกค้าก็จะ ส่งข้อมูลมาว่าอยากได้ เราก็ตอบไป ทีนี้ด้วยความที่เรายังเขาลูกค้าคนนี้ยังไม่เคยซื้อกับเราก็เลยยังไม่มีข้อมูลตรงนี้ ให้เรากด Auto Message ตรงนี้จะมีตรงนี้ข้างๆกล้องเนี่ย จะมี Auto Message อยู่ ถามเขาว่า อันที่สองนะรบกวนขอชื่อนามสกุลเบอร์โทร ปั๊บแล้วก็กดส่งข้อความ เราไม่ต้องพิมพ์ เราจะกดส่งให้เลยฮะรบกวนขอชื่อนามสกุลเบอร์โทรลูกค้า ลูกค้าก็จะส่งมาให้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เราได้ข้อมูลแล้วปุ๊บเนี่ยลูกค้าอยากได้ของแล้วตกลงกันแล้วว่าลูกค้าอยากได้ของนะเราได้ข้อมูลแล้วนะ เราก็กดสร้างตรงนี้แก้ไข เอาข้อมูลตั้งแต่ชื่อเนี่ย ชื่อพิทยาจนไปถึง10700เนี่ย Copy มาวางตรงบ้านตรงนี้ตรงบ้านช่องบ้าน วาง มันก็จะมาหมดเลยพิทยาจำปาแก้ว address พิทยา เสร็จแล้วเลื่อนลงมาเอาเบอร์โทรลูกค้า เอาเบอร์ลูกค้าเอามาใส่ตรงนี้นะครับ มันจะกดบันทึก ป้าบ ปั๊บตรงนี้ ปั๊บ ทีนี้ลูกค้าต้องการอันนี้นะต้องการแบบนี้นะแน่นอนชัวร์ๆนะคุยกันแล้วเราหาสต็อกอ่ะต่อไปหาสต็อกนะครับ ลูกค้าต้องการไซส์อะไรนะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวต้องถามลูกค้า เราก็พิมพ์ว่าลูกค้าต้องการไซส์ไหน ครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองต้องการไซส์อะไรนะครับเขาจะแจ้งมาเรามาอยู่แล้ว บอกลูกค้าบอกไซส์ XS เหรอโอเค ให้เราเลื่อนไปดู ที่รูปนะครับ นะทีนี้ ลิงก์สต็อกที่ผมให้เอาไว้อะก็เปิดขึ้นมา ตรงนี้มันเขียนว่า GSI FC2 นะครับ เราไปเช็คดูว่ามีไหม XS ลิงก์ที่ผมให้เอาไว้ที่เกี่ยวกับสต็อกมาแล้วนะครับผมมาแล้ว ให้เราทำการ Ctrl F นะครับ Ctrl F ก็ C Ctrl F เนี่ย C T R L ที่แป้นคีย์บอร์ดนะครับ บวก F Ctrl F ตัวนี้ นะ Ctrl F ให้เรากด Ctrl F บนแป้นคีย์บอร์ด มันจะเด้งตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม Find in the sheet ลบนี้ก่อนไม่เกี่ยว Find in the sheet นะครับ แล้วก๊อปชื่อ เขาเขียนว่าอะไร GSI FC2 GSI FC2 เรามาดูซ้ายมือมันจะขึ้นมาแล้วเห็นไหม สีอะไร G เขาบอกว่าสีอะไรสี black ต้องดูสีด้วยนะเพราะบางทีรุ่นเดียวกันมีหลายสี เช็คสี black ตรงอันนี้ล่ะอันนี้กับ black ตรง XS ไม่มี อ้าวแป๊บนึง เอาใหม่ อันนี้มันเริ่มอันนี้ไม่มี XS นะฮะอันนี้มีแค่ S เห็นไหม มีแค่ S อันนี้ แล้วก็แจ้งลูกค้าว่า มีถึง S นะครับ มี เล็ก สุด ของรุ่นนี้ ยังเป็น S ครับ ลูกค้าสนใจไหมครับ ยังรับลูกค้า ยัง รับไหมครับ แล้วเราก็แนบตารางเทียบไซส์ไป เนี่ยตรงข้อความตรงนี้มันจะมีตารางเทียบไซส์อยู่ตรงข้างๆกล้องเนี่ย แล้วก็เลื่อนลงมาตารางเทียบไซส์จะอยู่อันที่ตารางเทียบไซส์เสื้อผ้าครับเนี่ยอันที่6กดไป แล้วก็ enter ไป ลูกค้าก็จะได้ตารางเทียบไซส์มาแล้วลูกค้าก็จะดูว่า อ๋อนี่ women size XS อ๋อเขาก็จะไปคิดเอาเอง แล้วเขาก็จะตอบกลับมาว่า รับ S ครับ รับ S ครับจบ พอลูกค้า confirm S เราก็มาเช็คดูว่า S ยังเหลือไหม โอ้ S เนี่ยมีทั้งหมด60เลยนะ ขายไป2เหลือ58 S มีนะเนี่ยเราก็แจ้งลูกค้าไปว่า S มี S มีครับ confirm 1ชิ้นนะครับ สนใจ ดู เพิ่มอีกไหมครับ ลูกค้าเขาจะตอบออกมาว่า เอา1ชิ้นพอครับ พอลูกค้า confirm แล้วเราเสนอว่าให้ดูเพิ่มแล้วเราเอา1ชิ้นพอเราจบเคสใช่ไหม เราก็ไปดูสต็อก ไซส์ S เห็นไหมไซส์ S สีดำมี60ขายไป2นะเหลือ58เราก็จาก2เนี่ยเราเพิ่มไป1แล้วก็ใส่เลข3ไป เพราะเรากำลังจะขายเลข3ไป ปุ๊บเหลือ57เห็นไหมคงเหลือจะเหลือ57ช่องนี้จะเหลือ57ทันทีเนี่ย57ไอ้ขายไปก็ขายไป3รวมกับเมื่อกี้เนี้ยที่มันมี2จาก60พอเราใส่สต็อกเรียบร้อยลูกค้าเอาแล้วปุ๊บ ลูกค้าเอาแล้วเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ตัดสต็อกเรียบร้อยนะตัดอันนี้คือการตัดสต็อกนะครับตัดสต็อก เราก็ เปิดบิลครับ confirm แล้วเปิดบิล เปิดบิลโอเค แล้วก็เลื่อนไปที่รูปที่ลูกค้าส่งมานะครับ เพิ่มสินค้าลงบิล นะ เพิ่มสินค้าลงบิล1รายการเราก็มาดูว่า บรรทัดแรกสินค้าไม่มีชื่อเนี่ยให้เราใส่บาร์โค้ดไป ก๊อปบาร์โค้ดไซส์ S มา วางไป ตรงช่องว่างๆข้างล่างเนี่ยใส่ชื่อ สินค้า มันจะขึ้นชื่อแล้วก็ไซส์ S ด้วย ส่วนราคาให้กดดูที่รูป 948 948 1แล้วเรากดตรงไหนก็ได้โล่งๆเนี่ยแล้วมันจะขึ้นสรุปให้มันขึ้นสรุปก่อนนะ948ปุ๊บเรายังไม่ต้องทำอะไรนะครับอันนี้คือหน้าแรกนี่คือหน้าแรกรายการสินค้านี่คือหน้าแรกหน้าลงออเดอร์เรียบร้อยแล้ว ให้2ชำระเงิน นะ ชำระเงินเนี่ยอันเนี้ยอย่างแรกเลยเราต้องถามลูกค้าก่อนว่า สะดวกโอนไหมครับ แล้วลูกค้าจะตอบกลับมาว่า จะโอนหรือบัตรเครดิต โอเค อันนี้บอกก่อนเลยนะว่าถ้าบัตรเครดิตเนี่ย ให้แจ้ง AM คนที่เข้ากะรอบนั้น AM จะอยู่กะทุกวันถ้ามีลูกค้าเอาบัตรเครดิตจำไว้นะฮะถ้ามีลูกค้าชำระผ่านบัตรเครดิตให้แจ้ง AM เท่านั้น จำไว้นะฮะถ้ามีลูกค้าชำระผ่านบัตรเครดิตให้แจ้ง AM ถ้ามีลูกค้าชำระผ่านบัตรเครดิต ให้แจ้ง AM ในรอบกะวันนั้น เพื่อที่ AM จะได้สร้างลิงก์ให้ ลูกค้าและก็ส่งให้เราส่งให้ลูกค้านะครับ โอเค ต่อไป ถ้าลูกค้าโอนเงินเนี่ยสะดวกโอนไหมครับอันนี้ถ้าลูกค้าโอนเงินจะจบที่เรา เราก็เลือกมาที่การชำระเงิน โอนเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ นี่นะ ปั๊บเวลาที่โอนยอดนี้ปุ๊บ เราจะรับผิดชอบแค่2หน้านี้ รายการสินค้าการชำระสินค้าการจัดส่ง การจัดส่งเนี่ยจะมีข้อมูลเข้ามาอยู่แล้ว ชื่อนามสกุลที่อยู่อะไรอย่างเงี้ย นะ ถ้าเป็น บัตรเครดิต นี่นะฮะ ถ้ามีลูกค้าชำระบัตรเครดิตให้ใส่หมายเหตุระบุว่า 2C2P ก็คือตรงนี้ นี่ แค่นี้นะครับ 2C2P จบ ตรงนี้ นี่คือถ้าลูกค้าจ่ายผ่านบัตรเครดิต แต่ถ้าลูกค้า โอนเลยก็จบไม่ต้องทำอะไรปล่อยมัน ฮะทีนี้เรามาดูที่หัวข้อการชำระเงิน เราต้องการให้ลูกค้าไปจ่ายเงินนะฮะตรงนี้ลูกค้าต้องจ่ายเงินเราก็บันทึกแล้วส่งบิล บิลจะเด้งที่ลูกค้า ป้าบ นะ พอดิงบิลเด้งไปที่ลูกค้าเสร็จปุ๊บ confirm 1ออเดอร์คุณมาเลอร์เวอร์เนอร์ สั่งซื้อที่107ให้กดเข้าไปในนี้ แล้วทีนี้ลูกค้าเขาจะ กดเข้าไป ขั้นตอนนี้ลูกค้าเขาจะไปโอนเองนะครับเขาไปโอนเองเขาจะเปิดแอปโอนของเขาเอง แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอลูกค้าโอนเองเสร็จใช่ไหม เขาจะต้องแนบ ใบเสร็จมา โอเค แล้วก็แจ้งการลูกค้าจะแจ้งมาแล้ว หน้าจอของเราเวลาลูกค้าโอนมาก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าลูกค้าเขาโอนเงินเสร็จ ลูกค้าโอนเงินเสร็จแล้วเขาก็จะแนบลิงก์มาให้ แต่ถ้าลูกค้า ไม่ได้แนบมาให้เราก็ไปกดแนบเองก็ได้ ด้วยการกดเข้าไปที่เนี้ย กดเข้าไปหน้าเนี้ย แล้วก็ไปแนบเองเนี่ย กดแก้ไขไม่ใช่แก้ไข กดเข้าไปนี้ มันจะมีแต่มันต้องกดรับก่อนถึงจะเข้าไปแก้เองได้ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยแจ้งอีกทีไม่เป็นไร แต่นี้ถ้าลูกค้าชำระแล้วก็คือเนี่ย จบ จบละ ไม่ต้องทำอะไรละ จบการขายของเราละ จบแค่นี้เอง แล้วเราก็ใส่ข้อความตรงนี้ไปว่า สินค้าถึงมืออันที่4ในลูกค้า7วันแล้วเราก็ส่งกลับไป ลูกค้าจะตอบกลับมา ขอบคุณครับ ครับ พอลูกค้าตอบกลับมาขอบคุณครับเสร็จปุ๊บเราก็ ส่งข้อความรักษาสุขภาพด้วยนะครับคุณลูกค้า จบ ปิดการขาย อันนี้ก็จะขึ้นว่าโอนแล้วเห็นไหมว่าโอนแล้วเรียบร้อย ทำแค่2อันเนี้ยรับออเดอร์ เช็คสต็อก โอนเงิน เช็คว่าโอนเงินจริง แค่นี้ครับ จบปิดเคส เสร็จแล้ว ไอ้ตรงเสร็จแล้วไม่ต้องไปกดนะ ปล่อยมันช่างมันไว้นี่แหละ แค่นี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ถ้าสงสัยอะไรก็ติดต่อผมส่วนตัวได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ